สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแมปกับพี่ผมนะครับ แล้ว ฝากกดติดตามกด ไลค์ด้วยนะครับ ไปลุยกันเลย
โอ้โห โย่ อ้าว
นี่ครับ ผมก็เข้ามาตามพี่ผมแล้วนะครับ
ตี้ อ้าว
เป็นออบบี้ที่ง่ายมากนะครับ ทุกคน น่าจะไม่เห็นอะไรนะครับเมื่อกี้ พวกคุณลืมมันไปได้เลยนะครับ
ถ้างั้นผมคุยกับน้องผมแล้วเล่นไปด้วยนะครับ ตี้
นะ
เล่นให้ได้นายเนี่ยมันเล่นยากบอกเลยโคตร
ผมขอคุยกับพี่ผมแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมทนไม่ไหวผมก็เลยใช้อาวุธชั้นดีก่อน
ผมก็คุยกับพี่ผมแล้วก็เล่นไปด้วย ทุกคนไม่เห็นเลยนะครับ ออบบี้นี้มัน โคตรยากเลยนะครับ
เฮ้ย
ไม่นึก
ไม่ไหวแล้ว ใช้วิธีโกงนะครับ ก็คือวิธีการไปแบบ คลาสสิก
นี่ครับผม ไปแล้วผมไปแล้ว ผมใกล้แล้ว ผม มา ได้
ท่านผู้ชมสามารถเอาไปใช้ตามได้นะเอ้ย
ถึง ไม่นะครับท่านผู้ชม ผม ตาย
เอาไปใช้ได้นะครับเพื่อผมเนี่ย
เบร
ตี เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือไปถึงชั้นบนสุด เราต้องทำให้ท่านผู้ชมดู
ได้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปถึงชั้นสุด นะครับ challenge วันนี้ เป็น obby ที่โคตรยากนะครับ เพราะผมไม่ชำนาญนะครับ อย่ามีดราม่านะครับผม
ตาย ผมตาย
ไม่นะ ไม่มีดราม่านะครับผมขอร้อง
นี่ มีการขึ้นแบบวิธีใหม่นะครับ
ทำไมอะครับทำไม มันต้องทำ challenge แบบนี้ด้วยอ่ะ ไม่นะ
เมื่อคนดูเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมไม่ได้บังคับ
เฮ้ยผมใกล้แล้วอะครับท่านผู้ชม ใกล้ แล้วนิดเดียวอะเมื่อกี้ มาครับผมจะเล่นแบบโปร จะเล่นแบบมือโปรนะครับ
อย่าตกรอบนี้
ผมจะเล่นแบบมือโปรให้ดู
นี่มันตกตากูไม่เป็น
ว้าว
โอ้
ถ้าเหมือนได้ตกตากูไม่ทันนะ
ยากมาก
มันทำต้องคนมันเลยวะ
โอ้โหใช้เครื่องมือ โอ้ปะทู เดี๋ยวท่านผู้ชมเคยรู้ยังว่ามันมีห้องลับด้วย เดี๋ยวผมพาไปห้องลับนะครับ
ไม่นะครับ
เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นใช่ไหม เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีหลังนะครับเดี๋ยวผมไปก่อน
เดี๋ยวผมจะไปให้ได้นะครับ
ท่านผู้ชมก็จะเห็น ท่านผู้ชมสามารถ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขอ ไม่พูดก่อนนะครับ ตั้งสติเอาไว้ เงียบๆไปละผม
เสียงเมื่อกี้คือเสียงน้องชายผม โอ้ยอย่าเพิ่งตกเถอะ เจ็บ ท่านผู้ชมครับ ผมไม่ใช้เครื่องครับรอบนี้
ไม่อยู่มั่งเหรอใหญ่อยู่เลยไม่กินอยู่เนี่ยไก่จงรักคำกับเป็นเจ้า
เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่ผมผ่านเลยครับ
เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่ผมผ่านเหมือนกันนะครับผม ทุกคนครับ ผมขึ้นมาชั้นบนสุดได้แล้วครับ นี่คือความสำเร็จของผมครับ ผมดีใจมาก ผมโคตรดีใจเลยครับ เย้ ผมชอบ ผมดีใจมากครับ มาดูกันครับ อันนี้คืออะไร ผมก็ยังไม่รู้นะ นะครับท่านผู้ชมดู ผมกำลังไปที่อื่นแล้วนะครับ ฝากดูเรื่อยๆเพื่อให้ผมผ่านด้วยนะครับ ไม่นะ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ผมชนะครับผม เอาล่ะ เอาล่ะ ทุกคนตอนนี้ผมได้ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ มันยากมากเลยนะครับท่านผู้ชม จะบอกให้ มันโคตรจะยากเลยครับผม เย้ ผมดีใจมาก ผมมาสุดด่านแล้วครับ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ ทุกคนฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์กันเข้ามาด้วยนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ขอจบลงนะครับ